สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง It Channel อีฟนะคะ ไม่ได้เจอกันนานมากๆเลย ขอโทษทุกคนด้วยนะคะที่หายหน้าไป สัญญาว่าหลังจากนี้จะไม่หายหน้าไปไหนอีกแล้วนะคะ จะลงคลิปอย่างสม่ำเสมอทุกๆสัปดาห์เลย ใครอยากให้อีฟรีวิวตัวไหนเป็นพิเศษ หรือว่าอยากจะให้มาแชร์ประสบการณ์อะไรก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ แต่ว่าวันนี้หัวข้อที่จะมาพูดถึงนั่นก็คือตามข้างบนเลยค่ะทุกคน ความเข้าใจผิดในการเลือกซื้อสกินแคร์นะคะ ส่วนมีเรื่องอะไรบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ เอาละค่ะ เรามาที่หัวข้อแรกกันเลยนะคะ นั่นก็คือการเลือกซื้อสกินแคร์ต้องเลือกซื้อตามกลุ่มอายุ อันนี้บอกเลยว่าเป็นความเข้าใจที่ผิดมากๆนะคะ หลายๆคนอาจจะเคยเห็นตารางเนาะที่คนชอบแชร์กันในทั้งโซเชียลทั้งแบบ Instagram Facebook อะไรอย่างเงี้ยเนาะว่าคนวัย ยี่สิบ มีอะไรบ้าง ครีมสำหรับคนวัย สามสิบ สี่สิบ ขึ้นไปควรใช้ครีมยังไงอะไรเงี้ยนะคะ อยากจะบอกว่าเป็นความเข้าใจที่ผิดมากๆนะคะ เพราะสิ่งสำคัญในการเลือกซื้อสกินแคร์นะคะ ควรที่จะเลือกซื้อให้เหมาะกับสภาพผิวของแต่ละบุคคลมากกว่า เพราะว่าอะไรยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะคะ ถ้าเราไปมองที่สกินแคร์สำหรับคน ยี่สิบ ปีที่เราเห็นกันแชร์บ่อยๆในเฟซเนี่ย มันก็จะมุ่งเน้นไปที่คนที่มีกลุ่มผิวมัน รูขุมขนกว้าง กลุ่มคนที่เป็นสิว แต่ถามว่าคนที่อายุ ยี่สิบ ปีทุกคนเนี่ยจะต้องเป็นคนผิวมันหรือเปล่า อันนี้บอกเลยว่าไม่จริงนะคะ บางคนอาจจะเป็นคนที่ผิวแห้ง บางคนอาจจะเป็นผิวแพ้ง่าย ดังนั้นเราควรจะเลือกใช้สกินแคร์ให้เหมาะกับสภาพผิว ถ้าถามว่าเราจะรู้ได้ไงว่าเราเป็นคนผิวมันผิวแห้ง อ่ะ ดีจะลงลิงก์ด้านล่างลองไปเช็คกันได้นะคะว่าเรามีลักษณะผิวแบบไหน ความเชื่อผิดๆที่สองนะคะ นั่นก็คือมีครีมที่เห็นผลไวภายใน เจ็ด วัน อยากจะบอกก่อนเลยว่าตามหลักวิทยาศาสตร์เนี่ยนะคะ อันนี้ถือว่าเป็นความเข้าใจที่ผิดอย่างรุนแรง เพราะอะไร เพราะผิวหนังของมนุษย์ทุกคนนะคะ จะมีการผลัดเซลล์ผิวโดยธรรมชาติเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบแปด วันนะคะ ดังนั้นในการที่สกินแคร์บางประเภทอาจจะมีการเคลมว่าเห็นผลทันทีทาปุ๊บขาวปั๊บ อันนี้ถามว่ามันไม่ได้เป็นการแก้ไขภายใต้ผิวหนังทำให้ผิวกระจ่างใสขึ้น แต่มันอาจจะเป็นการเคลือบทำให้ผิวมันสว่างขึ้นนั่นเองนะคะ มันไม่ได้แก้ปัญหาที่ต้นเหตุ แต่มันเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุทำให้เราเห็นหลอกตาว่าผิวเราเนี่ยมีความสว่างขึ้นขาวขึ้นนะคะ แต่ถามว่ามันสามารถบำรุงและทำให้ขาวขึ้นภายในหนึ่งวันได้เลยไหม อันนี้ถ้าทำได้จริงๆเนี่ยอาจจะต้องเอาครีมเนี่ยไปตรวจสอบนะคะว่ามีสารประหลอดหรือมีสารอันตรายหรือเปล่า เพราะว่าโดยธรรมชาติแล้วนะคะ ผิวคนเราจะผลัดเซลล์ผิวทุก ยี่สิบแปด วัน อะไรก็ตามที่เราไปทำให้มันกระตุ้นการผลัดเซลล์ผิวที่ถี่มากกว่านั้น หรือไปรบกวนผิวมากกว่านั้นเนี่ยนะคะ อาจจะทำให้ผิวของเราเนี่ยเสี่ยงต่อการแพ้ง่ายและมีผื่นรวมถึงหน้าเห่อหน้าแหกได้นะคะทุกคน ดังนั้นจะใช้ครีมอะไรควรที่จะศึกษาครีมตัวนั้นรวมถึงดูถึงส่วนผสมของครีมตัวนั้นให้ดีๆนะคะ ว่าไม่ได้มีสารอันตรายเนาะ ความเข้าใจผิดที่สามนะคะ คือส่วนผสมจากธรรมชาติดีกว่าส่วนผสมจากสารสังเคราะห์เสมอ อันนี้อย่าบอกว่าเป็นความเข้าใจผิดอย่างรุนแรงเลยนะคะ หลายๆ ครั้งที่ สาวๆอาจจะได้ยินเนาะคำว่าส่วนผสมจากธรรมชาติ พอได้ฟังได้ยินปุ๊บเราจะรู้สึกทันทีว่ามันจะต้องอ่อนโยน มันจะต้อง gentle มันจะต้องเหมาะสมกับผิวของเราแน่ๆ แต่ความจริงแล้วเนี่ยอยากจะบอกว่าสารสกัดจากธรรมชาติไม่ใช่ทุกชนิดจะเหมาะสมกับสภาพผิวของทุกๆคนนะคะ อย่างที่บอกในคลิปก่อนหน้านี้เนาะว่าบางตัวค่ะที่ว่ามารีวิวเนี่ยก็จะมีสารสกัดจากธรรมชาติค่อนข้างเยอะ ดังนั้นเราควรที่จะมาดูส่วนผสมของมันว่ามีส่วนผสมอะไรบ้าง สารสกัดอะไรบ้าง เพราะบางทีเราอาจจะแพ้สารสกัดเล็กๆน้อยๆในส่วนผสมนั้นก็ได้นะคะ แทนที่ใช้แล้วผิวจะดีขึ้นกลับกลายเป็นว่าใช้แล้วผิวแล้วเนี่ยอาจจะบางขึ้น อาจจะแพ้ง่ายขึ้น วิธีง่ายๆ ถ้าเราอยากรู้ว่าเราเหมาะสมกับผลิตภัณฑ์นี้หรือเปล่า ง่ายสุดเลยนะคะ นั่นคือการซื้อ tester ขนาดเล็กๆ มาลองใช้ หรือบางยี่ห้อบางแบรนด์นะคะ เราสามารถเดินเข้าไปที่เคาน์เตอร์เพื่อขอ tester ของเขาเนี่ย ขอลองกลับมาใช้ที่บ้านก่อนได้ วิธีใช้ tester ก็คือใช้ตรงช่วงข้อพับนะคะ หรือช่วงหลังหูเนี่ยที่มันเป็นแบบเนื้อเยื่ออ่อนๆเนาะ ดูว่ามีผื่นไหม มีอาการแพ้ มีอาการคันไหม ถ้าไม่แพ้ก็แปลว่าใช้ได้นะคะ แต่ถ้าใครบางคนอาจจะมีงบที่เยอะมากขึ้นนะคะ เราสามารถไปตามโรงพยาบาลผิวหนัง หรือโรงพยาบาลหลักๆเนี่ยนะที่เขามีพวก skin test อะเราก็สามารถไปเช็คตรงนั้นได้ว่าเราเนี่ยมีการแพ้สารอะไรหรือเปล่า เราเหมาะสมกับการใช้สารประเภทไหน หรือแพ้สารประเภทไหนนะคะ ซึ่งอันนั้นน่ะมันก็จะได้ค่าที่ค่อนข้างจะชัวร์มากขึ้นนะคะ รวมถึงค่าพวกนั้นหรือแบบเราจะมี list ออกมาเนาะว่าเราแพ้อะไรบ้างอย่างเงี้ยเวลาเราไปซื้อของซื้อสกินแคร์เราก็สามารถเช็คได้เลยว่าสกินแคร์ที่เราสนใจเนี่ยมีสารตัวนั้นอยู่หรือเปล่า ถ้าไม่มีก็แปลว่าเราใช้ได้ ถ้ามีก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงการใช้งานของเขานะคะ อย่างที่บอกนะคะว่าสารสกัดธรรมชาติมันอาจจะไม่ได้เหมาะกับผิวของเราทุกคนอาทิเช่น สารประเภทนี้นะคะ ก็จะเป็นสารสกัดที่เป็นพวก essential oil อะไรเงี้ยค่ะ บางคนก็แพ้สารพวกนี้เหมือนกันดังนั้นเนี่ยสารสกัดธรรมชาติไม่ได้บ่งบอกถึงว่ามันเป็นสารที่ดีเสมอไป มันขึ้นอยู่กับว่ามันเหมาะสมกับสภาพผิวของแต่ละบุคคลหรือเปล่า สารสกัดประเภทนี้อาจจะเหมาะกับนาย A แต่พอนาย B นำไปใช้เนี่ยอาจจะเกิดอาการแพ้ได้ ดังนั้นเนี่ยอย่าเพิ่งฟันธงนะคะว่าสารสกัดธรรมชาติ อย่าเพิ่งฟันธงนะคะว่าสารสกัดจากธรรมชาติจะดีเสมอไป มันขึ้นอยู่กับสภาพผิวของแต่ละบุคคลค่ะ เอาละค่ะเรามาต่อกันนะคะ อีกหนึ่งความเข้าใจผิดนั่นก็คือมีสกินแคร์ที่มีส่วนผสมของคอลลาเจนที่สามารถเข้าสู่ผิวหนังของเราเนี่ยได้โดยตรง อันนี้อยากจะบอกว่าเป็นความเข้าใจที่ผิดมากๆเลยนะคะ เพราะอะไรรู้ไหมคะพวกคอลลาเจนหรืออีลาสตินเนี่ยนะคะ จะบอกก่อนเลยว่ามันมีขนาดโมเลกุลที่ใหญ่มากๆนะคะ ไม่สามารถเข้าสู่ผิวหนังของเราได้นะคะ แต่บางแบรนด์อาจจะเคลมว่าโมเลกุลคอลลาเจนของเขาเนี่ยมีขนาดเล็กมากๆที่สามารถทะลุผิวหนังเข้าไปได้ แต่อย่าลืมนะคะว่าคอลลาเจนอีลาสตินใต้ผิวหนังของเราเนี่ยกับคอลลาเจนอีลาสตินที่อยู่ในสกินแคร์มันไม่สามารถที่จะมาผสมหรือ mix กันได้นะคะ สามารถอ่านอ้างอิงได้ตามด้านล่างเลยนะอีจะแชร์ไว้ให้ว่าอีเอาแหล่งอ้างอิงมาจากไหนบ้างนะคะ สิ่งที่ตัวสกินแคร์สามารถช่วยได้นั่นก็คือการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนหรือกระตุ้นการสร้างอีลาสติน แต่ว่าไม่ใช่การที่นำคอลลาเจนจากสกินแคร์เข้าสู่ผิวหนังได้โดยตรงนั่นเองค่ะ อันนี้ จะบอกว่าเป็นความเข้าใจผิดเล็กๆน้อยๆนะคะ นั่นก็คือเมื่อไรก็ตามที่เวลาเราซื้อสกินแคร์แล้วเราดูส่วนผสมของเขาแล้วเนี่ยไม่เห็นมันมีเขียนคำว่า fragrance หรือน้ำหอม เราจะมีความเข้าใจกันไปเองว่าสกินแคร์ชนิดนี้ไม่มีน้ำหอม ซึ่งจริงๆแล้วอันนี้เป็นความเข้าใจที่ผิดนะคะ การที่เราไม่เห็นคำว่า fragrance ใน packaging หรือตรงด้านหลังเนี่ยไม่ได้แปลว่ามันไม่มี แต่จริงๆแล้วมันอาจจะมีแต่ว่าถูกเขียนไปในชื่ออื่น อาทิเช่น ชื่อเหล่านี้นะคะก็จะเป็นชื่อของน้ำหอมเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้เขียนว่า fragrance โดยตรง เขาเรียกว่าเป็นการเล่นคำแล้วกันเนาะ ถ้าสมมุติคุณกำลังมองหาสกินแคร์ที่ไม่มีน้ำหอมจริงๆเนี่ยต้องให้เขาเคลมมาโดยตรงหน้ากล่องนะคะว่า no fragrance หรือ fragrance free อันนี้เราสามารถเชื่อได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยว่ามันไม่มีส่วนผสมของน้ำหอมจริงๆ แต่ถ้าเขาไม่ได้เขียน แต่เราเนี่ยไปดูส่วนผสมเองแล้วเห็นว่ามันไม่มีเขียน อันนี้ไม่ได้หมายความว่าไม่มีอ่ะคุณแค่อาจจะยังหาไม่เจอนะคะ มันอาจจะถูกเปลี่ยนชื่อไปนะคะ เป็นเขาเรียกเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆของแบบการตลาดของเขาเนาะ มาถึงความเข้าใจผิดอย่างสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือชื่อส่วนผสมแปลกๆ แปลว่ามันเป็นส่วนผสมที่ดี อันนี้อยากจะบอกว่าเป็นความเข้าใจที่ผิดมากๆเลยนะคะ หลายๆ ครั้งที่เราดูโฆษณาเนาะตามทีวีหรือตามแบบโซเชียลมีเดียต่างๆเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเขาจะมีส่วนผสมใหม่ๆ ชื่อแปลกๆเข้ามาในทุกๆ ครั้งที่เขามีการโฆษณา แต่จริงๆ แล้วคุณรู้หรือไม่ว่าชื่อส่วนผสมเหล่านั้นนะอาจจะเกิดจากการแค่เราเอา base ตัวเดิมมาปรับเปลี่ยนนิดหน่อย แล้วก็เปลี่ยนชื่อให้มันดูแบบอ่าหรูหรามาเห่าขึ้น ซึ่งจริงๆแล้วมันคือตัวเดียวกันกับตัวเดิมนั่นเองนะคะเอาละค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่มีเทคนิคหรือว่ามีความเชื่อสกินแคร์อะไรที่คิดว่าคนอื่นมักจะเข้าใจผิดเนี่ย ก็สามารถมาคอมเมนต์มาแชร์ความคิดเห็นกันข้างล่างได้เลยนะคะสำหรับใครก็ตามที่ยังอยากดูอ่อนเยาว์ตลอดเวลา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ไว้นะคะ เพราะเราคือทีมเดียวกันค่ะ sis บ๊ายบาย